ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่น เอามื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายปู่ขุขันธ์เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาฟัน 21 ล่างครับ เนาะ ฟัน 12 ออก 21 ล่างพี่น้อง เนาะ เอางวดนี้โค้งสุดท้าย มาติดตามนำกัน ปล่อยมาแล้ว ชุดเงินกลับบ้านพี่น้อง ส่งค่ารถกลับบ้านเนาะ ปล่อยมาแล้ว บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียว มื้อนี้โค้งสุดท้าย รอติดตามว่าปู่จะมาย้ำให้ตัวใด เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไปรับฟังนำกันพี่น้อง ปู่จะให้ทีเด็ดเม็ดสุดท้าย ค่ารถกลับบ้านตัวไหน รอติดตามไปพร้อมกันครับ ครับ
ฮัลโหล
กราบนมัสการครับ
พอดีอาตมาฝันเมื่อคืน
โอ้
ก็เลยอยากจะปล่อยให้กับญาติโยม เผื่อเลขฝันมันเข้า
โอ้ เอาพี่น้อง สวัสดี FC ครับผม สวัสดีทุกท่านครับ เอาโค้งสุดท้าย ปู่ขุขันธ์เนาะ ปู่เนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วคุณโยม คืออาตมาฝัน อาตมาก็อยากจะมาปล่อยเป็นแนวทางให้กับญาติโยม
ฝันเหมือนงวดที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ ใช่
ฝันว่าออกบน 100 ออกล่าง 12
นั่นน่ะ
เลขออกแท้ๆ พี่น้อง เลขออก 21 ออกล่างพร้อมเนาะ ปู่เนาะ
แม่น แม่น ออกข้างล่างออก 21 ผ่านมา
ก็
นี่ก็พอฝันคือเก่าล่ะ ฝันว่าเพิ่นมาฮ้องบอกคือเก่าล่ะ
โอ้ ครับผม โอ้ แต่ว่าได้ยิน เห็นสายปู่มาบ่ได้รับเลยโทรด่วน แสดงว่ามีทีเด็ดฝาก FC ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็แม่น ขนาดมันเป็นจังบุญของญาติโยมเนาะ
โอ้ ครับผม ครับผม
เป็นจังบุญของญาติโยม เผื่อว่าตัวนี้คือสิแม่น เพราะว่าฝันก็ มันก็คือจังงวดที่แล้วก็ว่าก็คือสิแม่นดอกมั้งว่า มันจะมา
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่ามันออกเนาะปู่เนาะ ในความฝันเนาะ
แล้วเพิ่นว่ามันออก อันนี้ก็ฝันคือกัน คล้ายกันเลย
โอ้
ทั้งบนทั้งล่างคือกันเลย
บอกบนบอกล่างคือเก่าคือกัน
แม่น
พี่น้อง เดี๋ยวเรามาทวน ปู่ให้มาพี่น้อง รัฐบาลไทยงวดนี้กัน ส่งค่ารถกลับบ้านว่าสั่นพี่น้อง มัน ปู่ให้มาต่องวดตัวไหนนะปู่
ให้ต่องวดก็คือ 508
โอ้
ให้ต่องวดไปก็คือ 508
ครับ
508 กับไอ้เลข 47 ที่ให้ไปชุดเดียวในคลิปก่อนนะ
อ๋อครับผม คลิปก่อน คลิปที่ว่ากลับจากธุดงค์เนาะ ให้508ได้พี่น้องจำกันได้บ่
508กับ47ข้างล่าง
แล้วก็47ส่งค่า
ข้างล่าง
น้ำมันกลับบ้าน
นั่นละ
<laughs>
จัดโลด
508
อ้าวทีนี้ก็
50
สิให้แนวทางไปเลยเนาะคุณ
ครับ
แอดมินพร้อมแล้วบ่
ครับผมเดี๋ยวกำลัง
คันเล็ก อัน
ปู
แอดมินพร้อมก็สิบอกเลย ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องว่าออกแล้วออกแล้วว่าซั่น
ครับผม
มันว่าออกแล้วว่าโอ้ยออกอีหยังเนาะเลขข้างบนมันว่า203มันว่า มา203
ครับ
แล้วข้างล่างล่ะ เพิ่นว่าโอ้ข้างล่างก็ออกแล้วเพิ่นว่า
ออกแล้ว
บอกว่าออกไปแล้ว56ว่าซั่น
โอ้ ครับผม
ซ้ำนี่ล่ะคุณโยม
โอ้
ก็ให้ไปตัดเลนเอาเด้อ203นี่ก็ตัดเลนเอา
ครับผม
กลับตัวไว้น้ำคันห้าว่ามันออกกลับข้าง กลับตัวไว้พร้อม
ไปกลับด้วย
แมน
ปะโทปะโท แล้วก็ ล่างก็กลับด้วยเนาะปูเนาะ
กลับไปพร้อมให้เพิ่นกลับไปพร้อมเพราะว่าเลขมีคุ้มเดียวก็คือจัง งวดที่ผ่านมานี่ละ
ครับ
จังสั้นละ
โอ้
นี่ละ
เพิ่นฮ้องบอกว่ามันออกแล้วว่าปู
แม่นเพิ่นฮ้องว่ามันออกแล้วว่าซั่นก็เลยสวนถามไปคือจัง
โอ้
อันเดิมเลยเปี้ยเหมือนเดิมเลย
ครับผม
คือจังฝันเหมือนงวดที่แล้วเลย จังสั้นล่ะฮ้องไปถามว่ามันออกอีหยังว่าซั่น
ครับผมโอ้
เขาว่าข้างบนออก203ว่าซั่นอ้าวแล้วข้างล่างล่ะเพิ่นว่า56เพิ่นว่า
โอ้ ปาตัว
หากว่าเป็นจังบุญก็ญาติโยมก็คงสิมีค่ารถกลับล่ะ
เออ
ก็ได้เฮกันละ
มีค่ารถมีค่าน้ำมัน
ยังสั้นก็บ่มีอีหยังสิฝากเนาะเพราะว่าเดินทางกลับก็ช่วง หลังจากฉลองแล้วเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ผู้ก็สิอวยพรสั้นๆให้นะ
ครับผม
ก็คือว่าเดินทางกลับก็ให้เดินทางแบบ โดยสวัสดิภาพแล้วก็มีสติ
ครับ
สำคัญเรื่องสติ ไปไสมาไสก็อย่าลืมสตินั่นล่ะ
เมาไม่ขับเนาะปูเนาะ
เมาไม่ขับเพราะว่าเป็นห่วงมันย่านมันเกิดอุบัติเหตุมันเสียงานเสียการเจ้าของ
ครับผม
แล้วก็ผู้อื่นนำ
ครับ
ในช่วงหลังจากปีใหม่นี่ก็ขอให้คุณโยมเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนเลย ที่อาตมาให้เลขนี้ไปก็ขอให้มันเป็นโชคเป็นลาภเด้อ
ครับผม
ก็ซ้ำนี่ละ เอา เจริญพร
สาธุ สาธุครับ
สาธุ สาธุ
อ้าว พี่น้องเอ้ย มาไวไปไวพี่น้อง ปู่บ่มีหยังหลาย อวยพรให้เอฟซีปีใหม่เนาะ อย่าลืมไปกลับครับ ไปกลับด้วยเนาะ แอดมินจะฝากไว้พี่น้อง แอดมินจะตัดไว้ให้เนาะ กะเลขฝัน งวดว่าหันกับฝันคักๆ พี่น้องเนาะ งวดว่าหันกับฝันคักๆ ฝันว่ามันออก เขาฮ้องบอกมันออก ปู่ก็ถามว่ามันออกอีหยัง มันออกตัวใดเนาะ เขาก็บอกว่าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง แอดมินจะตัดไว้ให้ครับผมเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางปู่ขุขันธ์ คนรอกันเลย เลขฝันนี่สิเราพี่น้อง เลขฝัน เลขแคนๆ มาโค้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้ครับเนาะ เพื่อมีโชคมีหมานเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมคิดฮอดปู่ งวดว่าหันกะ เขาก็ฮ้องบอกคือกัน มันออกตัวใด เลขออกแล้วเนาะ บนตัวนี้ ล่างตัวนี้ ล่าง 12 ออก 21 ออกตัวกลับพี่น้อง ถือว่าแม่นยำมากๆ เลยเนาะ งวดนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่า ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ ใครที่ติดตามปู่ขุขันธ์ครับผมเนาะ เลขมาแบบเหนือเมฆ ฝันเมื่อคืนนี้เนาะ นึกว่าจะไม่ได้แล้ว โค้งสุดท้าย ปู่ก็ย้ำมาให้โค้งสุดท้ายพี่น้อง ก็ถือว่า ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้โชคๆ หมานๆ ให้สมพรกับที่ปู่อวยพรได้อพี่น้องเด้อ ไปค่าซอยน้ำมันรถ ค่าเดินทางกลับบ้านกลับซองมาสังสรรค์ปีใหม่เนาะ ก็สั่งไว้พี่น้อง หาลอตเตอรี่ไว้เนาะ ให้มาสิละ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างพี่น้อง จะแม่นไหม ภูมิจะมาให้คือเก่าบ่ ว่าหันให้ตรงๆ เลยเนาะ ให้ตรงๆ ก็ถือว่าสุดยอดมาก ฝันเมื่อคืนนี้ แอดมินตัดให้ อย่าลืมตัดครับผม สามตัวก็คือ 02 03 แล้วก็ 23 สำหรับล่างก็อย่าลืมเด็ดขาด ไปได้ ไปกลับด้วย บนล่างด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ภูมิมาบอกแล้วพี่น้อง งวดนี้มาแบ่งปันกัน ปู่กะฟ้าวได้ยินมากะฝันเมื่อคืนนี้พี่น้องก็ถือว่าฝันกว่าจะสิ้นปีเลยสำหรับปู่ขุขันธ์ครับ ใครที่ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องแคปหน้าจอเอาครับผม อันนี้เลขฝันพี่น้อง คนรอกันเลย เนาะ งวดที่ผ่านมาก็ฝันว่ามันออก 12 เลขออก 21 ล่างพร้อม ล่างคือล่าง บนคือบน อันนี้เลขฝัน อย่าลืมตัดพี่น้องเนาะ ตัดได้ก็ 20 30 23 ไม่แน่ งวดนี้อาจจะมาสามตัวด้วย เนาะ 65 56 กลับไว้เด้อพี่น้องเด้อ กลับอีกจังหนึ่งก็คือ 95 กลับไว้พร้อมโลดพี่น้อง มันบ่แน่บ่นอน ตัวเลขเนาะ แอดมินจะกันไว้ให้ ตัวกันซะ ตัวกัน เขียนตัวน้อย 95 ครับ ตัวกันครับ เนาะ กัน 95 กลับหัว <laughs> เอาตามนั้นครับผม เดี๋ยวว่าจะบ่เห็นอีกเนาะ มีเป็นได้แค่นี้ 65 95 ถ้ากันเนาะ กลับตัวด้วยเนาะพี่น้อง ถือว่าให้พี่น้องที่ติดตามทางช่องทีมงานมหาเฮงให้ได้โชคได้หมานเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อย่าลืมครับผม ชุดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด งวดที่ผ่านมาก็ตรงๆ แม่นๆ น้อยๆ งบหน่อยห้ามพลาดครับ เนาะ ฝากต้อนเอฟซีสุขุทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับผม ได้ทางช่อง ทางเพจ ทางยูทูบ โอ้ หลายช่องหลายพี่น้อง ไปกดติดตามได้ มหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนชื่น บ่าวอีสานพาเฮง เจี๊ยบ 165 ครับ ทีมงานเดียวกันพี่น้อง กดติดตามไว้ทุกช่องเลยเนาะ สุดท้ายนี่ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ แคปหน้าจอครับผม เนาะ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ